เล่าสู่ฟัง อันนี้น้ำสมุนไพร กาฝากมะม่วง เล่าสู่ฟังเรื่อง <coughs> บ้าพิธีกรรม ความงมงายของคนไม่จบไม่สิ้น อืม ทุกวันนี้พิธีกรรมมันเยอะ เวลามีการมีงานอะไร อืม ศาสนพิธีอะไรวุ่นวายไปหมดเลย แต่ละภาค ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลาง บางอย่างก็เหมือนกัน บางอย่างก็ไม่เหมือนกัน นี่บนพระ งานบวชงานอะไร งานศพ พิธีกรรมเยอะ เอ่อ โดยเฉพาะในชีวิตประจำวันนี่ ซื้อรถใหม่ก็ต้องไปเจิมกับหลวงพ่อที่วัด อย่างนี้เป็นต้น จะซื้อรถก็ต้องไปถามพระ เอ่อ เอาสีไหนถึงจะถูกจริต อืม ปีชง ปีชวด ปีไม่ชงอะไร เยอะแยะไปหมด อืม เกี่ยวกับดวงจันทร์ เกี่ยวกับราหู เต็มไปหมดเลย เออ พระบางจำพวกท่านก็ลื่นไหลไปตามกระแส เป็นเจ้าพิธีกรรม อืม เพราะจริตของคนอาเซียนแต่เดิมมันก็ชอบพิธีกรรมอยู่แล้ว อืม พระบางจำพวกท่านก็ไหลไปตามกระแส เป็นเจ้าพิธีกรรม น่าจะเจิมรถเจิมเรือเจิมเครื่องบิน เจิมบ้าน ขึ้นบ้านใหม่ก็เจิมบ้าน และจะหาบทสวดพิเศษนอกเหนือไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มี อืม บทสวดพื้นถิ่น บทสวดท้องถิ่น แสวงหามา อืม ต้องต้องตามใจโยมพระบางจำพวก ลื่นไหลไปตามสังคม พระนี่มีหลายแบบ อืม ไม่ใช่แต่ว่ามหานิกายกับธรรมยุตนะ บางคนก็บอกว่ามหานิกายหย่อนยานลื่นไหลไปตามสังคม ธรรมยุตเคร่งหน่อย ก็ว่าที่จริงอ่ะ มันก็ถูกในบางอย่าง บางอย่างมันก็ไม่ถูก พระธรรมยุตบางที่ก็เป็นเจ้าพิธีกรรมเหมือนกัน เออ ตามใจญาติโยม พระต้องตามใจญาติโยม เขามาแบบไหนก็ต้องช่วยเขาได้ทุกอย่าง เอาไปมามันก็เลยกลายเป็นเรื่องลับๆล่อๆ ลับลมคมใน เออ คนไทยมันชอบลับๆล่อๆ พูดตรงๆ พระบางจำพวกท่านพูดตรงๆพูดไปตามศีลตามธรรมคนไม่ค่อยชอบ ต้องมีพูด หลบๆเลี่ยงเลี่ยงลับๆล่อๆโยมเขาถึงจะชอบ อันนี้ความเห็นของผู้พูด เป็นซะอย่างนั้น พระ ลื่นไหลไปตามสังคมแต่ก็มีพระบางจำพวก ที่ไม่เอาเลยกับเรื่องพวกนี้ความเชื่อท้องถิ่น บังฟงบังไฟเกิดไฟไหม้เกิดปัญหาเยอะแยะพระบางจำพวกก็ไปดูกับเพราะ พระบางจำพวกก็ไม่เอา หมอลงหมอลำก็มาเล่นในวัดพระบางจำพวกก็ดูพระบางจำพวกก็ไม่เอาไม่ดู หนัง มวยมาตีในวัดพระบางจำพวกก็ไปดูพระบางจำพวกก็ไม่ดู เป็น หลากหลายอย่างแล้วทุกวันนี้ พระที่ท่านไม่บอกเลขใบหวยท่าน ไม่เจิมรถเจิมเรือไม่ชอบ พิธีกรรมเยอะๆถ้าพวกนี้สนใจเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องการสะอาดสะอาด พระบางจำพวกก็เอาทุกอย่าง ขอให้โยมเรียกร้องมาเอาทุกอย่างตามใจโยม มันได้ค่าคายไง ได้ซอง เจิมรถก็อาจจะได้สามร้อยห้าร้อยพอได้ค่ากาแฟก็ว่าไป เป็นรายได้พิเศษ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ว่าไป ตั้งทรงตั้งศาลเอาทุกรูปแบบ เป็นเจ้าพิธีกรรม ตามใจญาติโยม มันจึงวุ่นวายเดี๋ยวพระจำพวกไม่เอาท่านไม่เอาอะไรเลยก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่มีความสามารถ อย่างเห็นอยู่ในสังคมปัจจุบัน พระบางจำพวกท่านก็ ไม่เอาเจิมรถเจิมเรือก็ไม่เอา ไปไล่ผีไล่สางก็ไม่เอาตั้งทรงตั้งศาลก็ไม่เอา อยู่ให้มันสงบ นั่นแหละถูกต้องแล้วพระบิณฑบาต ศึกษาธรรมะอยู่ให้มันสงบ แต่คนทุกวันนี้ชอบไปดูหมอดูดวงกับพระจะออกรถออกเรือก็ไปถามพระจะแต่งงานก็ไปถามพระวุ่นวายไปหมดเลย พระก็เลยต้องยุ่งไปด้วย มันจึงมีการออกนอกรีดนอกรอย บางทีก็ไปให้พระทำพิธีนั่นพิธีนี่เต็มไปหมด ตื่นข่าวเชื่อมงคลตื่นข่าวเขาว่า เดี๋ยวก็งูเข้าบ้านก็ไปเอาพระมาสวด เดี๋ยวก็หมาเยี่ยวรถเสาบ้านก็ไปพระมาสวด สวดตะพึดตะพือ ว่าไปตามเรื่องต่างราวบนบนบน จมให้ฟัง